สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะใครที่เป็นแฟนคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดเตรียมตัวให้พร้อมค่ะกับความสุขความสนุกกำลังจะกลับมาให้แฟนๆได้รื่นรมกันอีกครั้งนะคะข่าวดีเขาเปิดจองบัตรกันแล้วด้วยรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาบอกค่ะเช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมคะคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดอิ่มเอมกับบทเพลงไพเราะและความสนุกจากวัฒนธรรมอารมณ์ดีสำแดงสดโดยเท่งเธอเทิงพันพลุแตกสามน้าจำอวดนายโยงณนงณพวงกองสหรัฐปุ้ยดวงพรอามกรกันและแนนสาธิดาค่ะจัดสำแดงสดวันที่ 6 ธันวาคม 2563 2 รอบสำแดงสดด้วยกันนะคะรอบบ่ายโมงและรอบ 5 โมงเย็นที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วันเปิดให้จองบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคา 3,200 2,700 2,200 1,700 และ 1,200 บาทค่ะรับชมผ่านทาง live streaming ก็ได้เหมือนกันผ่านทาง TTM Live ในราคา 299 บาทสนใจข้อมูลเหล่านี้โทรไปเลยค่ะ 022623456 ค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะพักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อจ้า